เปิดภาพล่าสุด หมอกฤตไท หลังโพสต์บอก ผมคงอยู่ได้อีกไม่นาน เรียกว่าคนทั้งโซเชียลต่างส่งกำลังใจให้นายแพทย์กฤตไทธนสมบัติกุลหมอหนุ่มเจ้าของเพจ สู้ดีวะ ที่เป็นป่วยมะเร็งปอดระยะที่สี่ได้ออกมาแชร์เรื่องราวและอาการป่วยของตัวเองผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก และหนังสือ สู้ดีวะ ซึ่งต่อมาหมอกฤตไทก็ได้มีการอัปเดตว่าอาการไม่ค่อยดี มะเร็งมีการลุกลามไปทั่วร่างกายทำให้ไม่สามารถใช้ชีวิตได้ปกติเหมือนเก่า จนไม่สามารถร่วมงานแจกลายเซ็นที่งานหนังสือที่ตั้งใจไว้ ดังที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น ต่อมาวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมอกฤตไทได้ออกมาโพสต์ล่าสุดว่า ผมคงอยู่ได้อีกไม่นานแล้วครับ ใครมีอะไรอยากพูดอยากบอกผมเชิญได้เลยครับ ผมน่าจะไปช่วงกลางเดือนหน้าจากนั้นไว้เจอกันใหม่ชาติหน้านะครับ ณ ตอนนี้ผมพิมพ์ได้เท่านี้ก็เอาละครับ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างตลอดช่วง สามสิบ ที่ผ่านมาครับ ขอโทษถ้าผมทำให้ใครไม่พอใจ ผมคงไม่ได้ไปดู เอ็น บี เอ ผมคงไม่ทันได้เข้าไปอยู่ในบ้าน ออนซิรินเบลีฟคงไม่ทันได้เจอพี่เพียวอีก จากนี้ฝากบ้านฝากทีมฝากครอบครัวด้วยนะครับขอบคุณจากใจให้กับทุกคนที่ช่วยดูแลด้วยครับ ล่าสุดเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมอกฤตไทได้โพสต์ภาพผ่านเฟซบุ๊กขณะนอนอยู่บนเตียงในโรงพยาบาล พร้อมถือหนังสือสู้ดีวะที่เจ้าตัวเป็นคนเขียน ซึ่งงานนี้ได้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นและให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก